สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปสัมภาษณ์นักเรียนกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนโรงเรียนเบญจมาเทพพิทักษ์จังหวัดเพชรบุรี ในหัวข้อเรื่องการนับถือศาสนาค่ะ โดยนักเรียนกลุ่มตัวอย่างของเราคนแรกนะคะ จะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามค่ะ
โดยที่เรามาเริ่มกันที่นักเรียนกลุ่มตัวอย่างคนแรกนะคะ เขามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยเขานะคะนับถือศาสนาอิสลามค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ ท่านคิดว่าการสอนให้คนเป็นคนดีคือจุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนา คิดเห็นอย่างไรกับข้อความนี้คะ
เห็นด้วยกับข้อความนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกศาสนาเนี่ยก็ต้องสอนให้ทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้ว เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ระดับคะแนน1-5ในระดับความเห็นด้วยเนี่ย5คือมากที่สุดให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ให้5เลยค่ะ
โอเคค่ะคำถามถัดไปนะคะ ท่านคิดว่าแนวคิดของศาสนาที่ท่านนับถืออยู่เนี่ยมีความเป็นสากลค่ะ
ศาสนาอิสลามของเรานะคะ ไม่ค่อยมีความเป็นสากลเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเคร่งมากนิดนึงค่ะ
เห็นด้วยกับข้อความนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
เห็นด้วยประมาณ3ค่ะ
โอเคค่ะคำถามถัดไปนะคะท่านคิดว่าศาสนิกชนเนี่ยควรเข้าร่วมทุกพิธีกรรมทางศาสนาเห็นด้วยไหมคะ
ไม่ค่อยเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าบางเวลาเราอาจจะไม่ว่างที่จะเข้าร่วมก็ได้ค่ะ
1-5ให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะ
1ค่ะ
คำถามถัดไปนะคะท่านคิดว่าศาสนามีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตเห็นด้วยไหมคะ
ไม่ค่อยเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าจริงๆไม่มีศาสนาแล้วเราก็อยู่ได้ค่ะ ศาสนาเป็นแค่เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเฉยๆค่ะ
1-5คะแนนเท่าไหร่ดีคะ
1ค่ะ
คำถามถัดไปนะคะท่านคิดว่าการเลือกปฏิบัติกันในสังคมเป็นผลมาจากความแตกต่างทางศาสนาเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยครึ่งหนึ่งค่ะ เพราะว่า เราต่างสังคมกันมาอยู่ด้วยกันก็อาจจะเกิดความขัดแย้งกันนิดนึงค่ะ
1-5ให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะ
3ค่ะ
คำถามสุดท้ายนะคะท่านคิดว่าศาสนาประจำชาติจะได้รับการอุปถัมภ์จากภาครัฐมากที่สุดเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องสนับสนุนศาสนาประจำชาติของเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะอาจไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
1-5คะแนนเท่าไหร่ดีคะ
4ค่ะ
โอเคค่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะอันนี้เป็นคำถามเป็นข้อคิดเห็นเฉยๆนะคะไม่ได้เอาไปประมวลผลค่ะท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับค่านิยมที่คนรุ่นใหม่ในสมัยนี้เนี่ยเลือกที่จะไม่นับถือศาสนาแล้วคะ
ก็ มีความคิดว่าดีค่ะ เพราะว่าอิสระดี ไม่ต้องไปทำนู่นทำนี่ตามศาสนา
โอเคค่ะ และกลุ่มตัวอย่างคนถัดไปนะคะเป็นนักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นักเรียนคนนี้นะคะนับถือศาสนาพุทธค่ะมาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ ท่านคิดว่าการสอนให้คนเป็นคนดีคือจุดมุ่งหมายของศาสนาคิดเห็นยังไงกับข้อความนี้คะ
ก็มีความคิดเห็นว่าทุกศาสนาก็ส่งเสริมให้ทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้วค่ะ ในระดับความเห็นด้วยนะคะ อยู่ในระดับที่5ค่ะ
โอเคค่ะคำถามถัดไปนะคะ ท่านคิดว่าแนวคิดของศาสนาที่ท่านนับถืออยู่มีความเป็นสากลคิดเห็นยังไงคะ
ในเรื่องของความเป็นสากลนะคะ คิดว่ายังไม่ได้มีส่วนมากมายถึงขนาดนั้นค่ะ ในความเห็นด้วยนะคะอยู่ในระดับที่3ค่ะ
โอเคค่ะคำถามถัดไปนะคะ ท่านคิดว่าศาสนิกชนควรเข้าร่วมทุกพิธีกรรมทางศาสนา คิดเห็นอย่างไรคะ
ไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมทุกพิธีกรรมก็ได้ค่ะ ให้เข้าตามสะดวกค่ะ โดยความคิดเห็นเห็นด้วยนะคะ อยู่ในระดับที่3ค่ะ
โอเคค่ะ ท่านคิดว่าศาสนามีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต คิดเห็นยังไงคะ
ในเรื่องของศาสนานะคะ คิดว่าเป็นแรงยึดเหนี่ยวของจิตใจค่ะ ในระดับความเห็นด้วยอยู่ในระดับที่4ค่ะ
ท่านคิดว่าการเลือกปฏิบัติกันในสังคมเป็นผลมาจากความต่างของทางศาสนา คิดเห็นยังไงคะ
คิดว่าไม่ใช่ค่ะ เนื่องจากหลายๆศาสนาก็สามารถที่จะทำร่วมกันได้ค่ะ มีความคิดเห็นอยู่ที่ระดับ3ค่ะ
ท่านคิดว่าศาสนาประจำชาติจะได้รับการอุปถัมภ์จากภาครัฐ คิดเห็นยังไงคะ
เห็นด้วยค่ะ แต่ว่าก็ควรที่จะแบ่งให้กับศาสนาอื่นๆด้วยเพื่อที่จะไม่เกิดความขัดแย้งค่ะ เห็นด้วยระดับที่4ค่ะ
โอเคค่ะ คำถามอีกหนึ่งคำถามนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นคำถามว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับค่านิยมที่คนรุ่นใหม่เลือกที่จะไม่นับถือศาสนาแล้วคะ
ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะคะ ที่จะนับถือศาสนาหรือว่าไม่นับถือก็ได้ค่ะ ความเห็นด้วยนะคะ อยู่ในระดับที่5ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราขออนุญาตจบการนำเสนอคลิปวิดีโอเด็กรุ่นใหม่คิดได้ไงกับการนับถือศาสนาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ